โอเคครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่ในช่องของ LuckyRoom นะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ PGPJ นะครับ Dragon Hatch ก่อนจะเข้าสู่ในตัวเกมนั้นก็ขอฝากอะไรไว้สักนิดนึง
22win เว็บตรง 100%มีครบจบในที่เดียว นึกถึงความสนุก นึกถึง 22win
ของดีต้องค่ายนี้ครับผม นั่นล่ะมะเข้าสู่ในตัวเกมกันโลด เลือกเบ็ดเป็นชีวิตจิตใจ เป็นเรื่องธรรมดาในแต่ละวันที่เราต้องทำ เปิดบทเทอร์โบเพื่อเสียงโซกเสียงใจ อะไรประมาณนี้ เราจะมาล่ามังกรนะมังกรมันตัวเล็กตัวน้อยเลยน่ารักด้วยมังกรนะดูดิ เหมือนแบบช่วงนี้เขากำลังฮิตเลยลาบูบู มาฟันมันเหมือนลาบูบูอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฟันมังกรมีอยู่2เล่มเองนี่ไงไอ้หัวเขียวมีฟันเล่มเดียวด้วย ไอ้หัวเขียวมีฟันเล่มเดียวด้วยโอ้โหอะไร30อะ30 35อะไรอะเฮ้ยสวย ได้มาไว้4ตัว โอ้ยดวงตาแห่งมังกร ไว้อีก3ตัวไหลมาเป็นคอมโบเฮ้ยเป็นมังกรแดงแล้ววุจี เอาเรื่องเฮ้ยมังกรฟ้า แต่ไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้านะมังกรตัวสีฟ้านี่ อันนี้คืออะไรเปลี่ยนเป็นมังกรเหรอ เฮ้ยสวยเฮ้ยมังกรไฟ มังกรไฟโคตรเท่โอ้โหเปลี่ยนเป็นดวงตามังกรเฮ้ยตัวละพัน อุ้ย เอาแล้วแม่กุญใจมาดิ อะไรกันมาเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องถามหาถึงเวลาได้ไหมเห็น เล่นให้รู้ปาดให้ล่อง เอาให้เรียบเก็บให้หมดดวงตาแห่งมังกร ตาโอ้โหไม่ได้ตาว่ะ ขอตาหน่อยตา เปลี่ยนเป็นดวงตามังกรโอ้โหได้ตามาอันเดียว ได้ตามาอันเดียว มังกรฟ้ามังกรฟ้า อยากได้อะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ยมังกรฟ้าแน่นอน ต่อคอมโบอย่างนี้สวย มังกรฟ้าที่เราใฝ่ฝัน ว่าจะครอบครอง ไม่มองก็ยังดี เฮ้ฮะเฮโฮ มารางวัลก้อนโต รับเพลิงแห่งมังกรไป นี่ไงรางวัล super mega ครับผมคุณผู้ชม ไหลมาทีเดียวไหลแบบเรือๆเข้าต่อคอมโบแบบโหดๆมันต้องมังกรแฮส นี่แหละของดีทีเด็ดครับผม ไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่อยู่ก็ไม่รอด ต้องเล่นต้องลอง ไม่ลองก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะเสียซื่อเสียใจ อะ ผมว่าจะไม่กดต่อแล้วนะ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ ก็เราแบบ มา bet 50เองอะแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว จะโลภ ต้องแบบ เก็บพงเก็บศาสตร์ลิเกเลิกแค่นี้แหละครับผม อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครคิดว่ามันสั้นไปก็ไปตำกันเองเลย ทุกความสนุกอยู่ในมือคุณ